ช่วงงานฝีมือ งามบ่จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะสลักฟักทองญี่ปุ่นกันนะคะ วันนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย